พาแมวมาเดินเล่น มองกล้องลูก แม่ขอรดน้ำต้นไม้ก่อน ฉีดน้ำยา เร่งดอก ใส่ดอกให้มันสวยงาม ดอกไม้ประดับ ดอกกล้วยไม้เยอะ ดอกกล้วยไม้ประมาณเกือบ50กว่าชื่อแล้วในนี้ เดี๋ยวว่างๆจะพามาดูกล้วยไม้ ยังไม่มีดอกนะคะ ซื้อมาปลูก ซื้อมาผสมพันธุ์เอง อยากออกไปข้างนอก ดิ้นใหญ่เลย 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 อยากออก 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 เอามา เดี๋ยวแม่พาออกไปข้างนอก มาอยู่ไหน อยู่ไหน ไม่อยากเล่นกับเขาเลยเนี่ย อาเจ๊เอาหมาน้อย เอาหมาน้อย อยากเล่นกับเขา มา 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 แม่เปิดให้ ไป ออกไป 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 อยากออกไปนัก ออกไปเลย อ้าว อะไรบอนนี่ บอนนี่อะไร อ้าว สเต็กออกไปแล้ว เห็นแต่หางไวๆ สเต็กออกไปข้างนอกแล้ว ออกไปเอง เอ๊ะ จะเอ๋ยังไง มาละ โอเค เขาชอบมากเลยข้างนอกเนี่ย ตัวนี้เก็บมานะคะ เก็บมาทั้งหมดเลย ทิก้า ไทเกอร์ สไปซ์ สปอต